พี่เอกพี่เอกถืออะไรไปครับพี่
โช้คไงเนี่ยโช้ค
โช้คอะไรกล่องแค่นั้นพี่
นี่มาดู อันนี้นะครับ มาอีกชุดแล้วนะครับสำหรับโช้คอัพแบบ custom นี่มาอย่างนี้เวลาผมสั่งโช้คมานะครับมันจะมาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่คือกระบอกนะครับเนี่ยเราจะมาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องให้ดูกันสดๆเลยครับว่าโช้คอัพ custom ที่ทำกันเนี่ยมันมายังไง นะครับชิ้นแรกเลยก็คือกระบอกนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นกระบอกอลูมิเนียมนะฮะเดี๋ยวเราจะอธิบายทีละชิ้นเลยนะครับผม นี่นะครับกระบอกอลูมิเนียม นะครับผมขนาดประมาณ58มิล นะครับ เดี๋ยวนะ เป็นไร คร่าวๆนะครับ58มิลเนี่ยผมจะแกะ ให้ดูทีละชิ้นเลยนะครับ นี่กระบอก58มิลตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กนะฮะอลูมิเนียมก็จะแพงกว่าหน่อยแต่ว่ามันเบามากนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างจะหนานะฮะหนากว่าเหล็กอยู่ประมาณนึง นะครับกระบอกเสร็จแล้วชิ้นต่อไปขาดไม่ได้เลยแกนนะครับ นี่ แกนนะครับตัวนี้เป็นขนาด16มิลนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางทีละชิ้นนะครับ แกน นี่เลย นี่แกนนะครับผม16มิล ครับ ต่อไปนะครับหลอดวาล์วแล้วก็ฝาปิดไกด์วาล์วนะครับแล้วไกด์วาล์ว นี่ ก็จะมาแบบนี้แล้วก็ฝาชิ้นบนนะฮะให้ดูนิดนึงงานเขาเนียนมากนะครับ นี่นะครับ งานนี่คือแบบสวยกริบนะครับผม นี่นะครับซีลต่างๆก็จะมาแบบนี้ นะครับ ชิ้นหนึ่ง นี่ชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นอย่างนี้เลย ทีนี้รุ่นนี้นะครับพิเศษกว่ารุ่นอื่นนิดนึงเติมนิดนึงครับตัวนี้นะครับเป็นโช้คระบบ monotube นะฮะ เขาถอดกันได้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะเราก็ประกอบกันอย่างนี้เลย งานสวยมากนะครับนี่นำเสนอจริงๆนะแต่มันจะมีซีลอีกนะอันนี้ผมยังไม่ใส่ซีลประกอบให้ดูก่อน นี่สวยมากเลยนะฮะงานกริบๆเลย นี่เราก็หมุนเข้าไป มันก็สามารถใส่กับรถได้หลายรุ่นเพราะว่าเราจะเปลี่ยนพวกนี้เอา นะครับอันนี้ผมคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นฝาปิดด้านล่างของกระบอกนี้ปุ๊บ ต่อกันเป็นเลโก้เลยนะฮะเลโก้สไตล์ครับชุดนี้ ปุ๊บ นี่ พระเอกอีกตัวหนึ่งนะครับของงานเลยนะครับ ก็คือ ขาล่างนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของมันเลยนะครับ การที่มันมาแบบเนี้ย สมมุตินะครับวันหนึ่งเราตอนนี้เราใช้โหลดอยู่วันข้างหน้าทรงแบบออฟโรดมาว่ะเราอยากยกรถสักหน่อยเปลี่ยนแค่นี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนทั้งหมดนะฮะชิ้นนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ต่ออย่างนี้ นะครับ แล้วก็บูชที่เขาให้มานะครับเป็นบูชยูรีเทนอย่างดีเลยนะฮะแบบนี้ มีอะไรอีกชิ้นส่วนสำคัญนะครับ ก็จะเป็น พวก รองสปริงนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบปรับเกลียวนะครับผมเป็น strut ปรับเกลียว โอเคให้ดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประกอบกันอย่างนี้เลย นะครับชิ้นนี้นะครับสองชิ้นนะปรับเกลียว ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวล็อกนะครับผมเราก็ใส่เข้าไป ปุ๊บ นะฮะไว้แล้วตั้งแบบตั้ง preload สปริงนะครับผมสปริงสั้นสปริงยาวเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวตั้ง preload สปริงแล้วก็กำหนดความสูงได้เล็กน้อยนะครับนี้ ใส่เข้าไป ทีนี้เป็นตัวรองนะครับ อ่ะคร่าวๆแล้วกันนะฮะนี้เราอยากได้ความสูงอะไรตั้งตรงนี้ ชิ้นหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกรองสปริงนะฮะก็ใส่เข้าไปปุ๊บ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างได้ไหมฮะ นี่แค่อันประกอบกระบอกนะครับ รูปเป็นร่างแล้ว นะครับแล้วก็ชิ้นต่อไป ลูกสูบครับ ชิ้นนี้มาใกล้ๆหน่อยครับช่าง ลูกสูบครับ ปุ๊บ ตัวนี้นะครับเป็นตัวกำหนด feeling ของโช้คอัพเลยนะฮะตัวลูกสูบ ปุ๊บตัดเลย นะครับก็จะมีเนี่ยครับเขาจะเรียง shim มาละตัวนี้นะครับ shim ที่ใช้เนี่ยเขาจะเรียงมาแบบสเปค ตามที่เขาบอกว่ากำหนด feeling ของโช้คอัพเนี่ยคืออยู่ที่ตัวนี้นะฮะ ก็จะมี shim ที่เขาเรียนมาประมาณนึง นะครับเดี๋ยวผมคร่าวๆไว้ก่อน นี่ shim นะฮะนี่ลูกสูบ นะครับผม อันนี้เมื่อกี้มันเป็นฝั่ง rebound นี่ฝั่ง bump อยู่นี่ เขาก็จะเรียงมาแล้วล่ะค่าหนึ่ง นะครับ ทีเนี้ยเราจะกำหนดรถเราด้วยอาจจะนุ่มจะหนึบจะล้อเล็กล้อใหญ่อะไรต่างๆนานา อยู่ตรงนี้ นะครับนี่นะครับตัวโช้คอัพตรงเนี้ยมันก็สามารถ ให้อะไรเราได้ครบถ้วนแล้วนะครับผมเพราะว่า กำหนดอะไรได้หลายๆอย่างแล้วนะครับอย่างเช่นความยาวขาเงี้ยวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนทรงเราก็เปลี่ยนขาตรงนี้ นะครับกระบอกอย่างนี้สปริงสั้นสปริงยาวก็สามารถเปลี่ยนทีหลังได้เป็น custom ได้เป็นจุดๆไปเลยนะครับผมปรับ preload สปริงก็อิสระวันหนึ่งเปลี่ยนสปริงอยากได้สปริงที่มันสั้นยาวกว่าเดิมนุ่มหนึบกว่าเดิมอะไรพวกนี้เราก็สามารถตั้ง preload สปริงได้อิสระจากตัวนี้ ก็ทุกอย่างกำหนดด้วยความถูกต้องนะครับผมไม่ได้แบบหมายความว่า อะไรก็แล้วแต่ไปอยู่ที่การบีบสปริงทั้งหมดเลยมันไม่ใช่นะฮะการบีบสปริงเนี่ยเป็นแค่อย่างเดียว รถจะสูงจะต่ำมันอยู่ที่ขาพวกนี้มากกว่านะครับทาง DCS เขาเลยออกแบบมาแบบเนี้ย custom เปลี่ยนได้หมดเลยตามรถตามอะไรที่เราต้องการเลยนะครับผม นะครับมีขนาดต่างๆแล้วก็บทสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าโช้คเราจะนุ่มจะแข็งจะอะไรเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ shim นะฮะ shim พวกนี้จะเป็นการกำหนด feeling เลยว่ายุบนุ่มไหมหนึบไหมอะไรเท่าไหร่ล้อยางไซส์ไหนสเปคไหนมันจะอยู่ตรงเนี้ย เราสามารถกำหนดได้ ผมก็จะสั่งสเปคไปแล้วว่าเฮ้ยรถล้อยางแบบนี้แบบนี้มาชุดหนึ่งก่อน ขาดเหลือยังไงผมมีนี่ฮะ เราก็จะมี shim พวกนี้นะครับเดี๋ยวต้องซูมมาหน่อยครับ พวกเนี้ย มันจะเป็นการจูนต่อจากตรงนี้ไปได้เพราะว่าเอ้ยเราใส่ไปแล้วขาดเหลือตรงไหนเนี่ยเราก็จูนต่อไปได้เลยจาก shim พวกเนี้ยที่เขาให้มาเป็นค่าที่เขาคำนวณมาแล้วว่าประมาณนี้นะครับขาดเหลืออยู่ที่ผมก็จะมี shim พวกเนี้ยเต็มเลยนะครับนี่มีอีกเพียบเลยนะเพื่อจะจูนใหม่กำหนด feeling ใหม่ให้เข้ากับความต้องการให้เข้ากับทรงรถของเรานะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนเขาพรีเมียมจริงๆนะครับนำเสนอเลยเนี่ยสวยๆเลยนะ กิ๊บกิ๊บอย่างเงี้ยกลึงมาสวยมากนะครับงานสวยมากๆแล้วก็บูชเนี่ยยูริเทนอย่างดีแบบนี้เลยนะนี่อันนี้ก็เป็นตัวล็อกเบ้าข้างบนก็ยูริเทนหมดเลยนะฮะลูกสูบ นะครับแล้วก็ วาล์วเติมแก๊สนะฮะเขาใช้แบบเป็นคล้ายๆจุ๊บมอไซค์อย่างนี้ นะเราก็ติดตั้งเข้าไปตรงนี้ไม่ได้ใช้เข็มเจาะตรงนี้มันจะทนกว่าเพราะว่ามันเหมือนแบบ มีเข็มมีสอนอย่างเงี้ยฮะมันจะเติมลมได้เป๊ะกว่าด้วยนะเอาใช้แบบนี้ เขาจะเลือกงานพรีเมียมมาให้เราหมดเลยนะครับในชุดโช้คที่ให้มาชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วละครบแล้วที่เหลือก็จะเป็นของอีกต้นหนึ่งแล้วก็ซีลต่างๆอันนี้เป็นการเอามาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวติดตั้งเข้าไปในรถเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงและหล่อขนาดไหน นะครับผมโอเคครับนี่นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ